นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเทนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกริยาทะสุโขปุญญัสสะอุจโย ติ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ คือวันประชุมฟังธรรมเมื่อถึงวันเช่นนี้ชาวพุทธผู้หวังความบริสุทธิ์หวังบุญกุศล หวังผลกำไรแห่งชีวิตต่างก็มีจิตเป็นกุศลอุทิศตนเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พากันมุ่งหน้ามาสู่วัดวารามเพื่อให้ทานรักษาศีลไหว้พระทำวัดสวดมนต์ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่สติปัญญาของตนของตน ถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาลเพราะมีผลานิสงส์ให้ท่านสาธุชนได้รับฟังได้ความรู้ได้ความสลาดสามารถน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ชำระจิตใจของตนให้ผ่องใสตามสมควรแก่วาสนาบารมีของตนของตน เมื่อแตกตายทำลายขันธ์ย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาในชาติหนึ่งหนึ่ง บัดนี้เป็นเวลาที่จะได้สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนา จะได้แสดงธรรมในหัวข้อเรื่องว่าบ่อยๆ ตามที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าหน้าที่สองร้อยห้าสิบห้า อุทัยสูตรดำเนินตามใจความว่า ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของอุทัยพราหมณ์ลำดับนั้นอุทัยพราหมณ์เอาข้าวใส่บาตรจนเต็มถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ครั้งที่สองในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของอุทัยพราหมณ์ ลำดับนั้นอุทัยพราหมณ์เอาข้าวใส่บาตรจนเต็มถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ครั้งที่สามเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังที่อยู่ของอุทัยพราหมณ์ แม้ในครั้งที่สามอุทัยพราหมณ์เอาข้าวใส่บาตรจนเต็มถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระสมณโคดมนี้ติดในรสอาหาร คือติดใจในอาหารจึงเสด็จมาบ่อยๆ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่ากสิกรย่อมหว่านพืชบ่อยๆ ฝนย่อมตกบ่อยๆ ชาวนาย่อมไถนาบ่อยๆ แว่นแคว้นย่อมบริบูรณ์ด้วยธัญญาสบ่อยๆ ยาจกย่อมขอบ่อยๆ ทานบดีก็ให้บ่อยๆ ทานบดีให้บ่อยๆแล้วก็เข้าถึงสวรรค์บ่อยๆ ผู้ต้องการนมย่อมรีดนมบ่อยๆ ลูกโคย่อมเข้าหาแม่โคบ่อยๆ บุคคลย่อมลำบากและดิ้นรนบ่อยๆ คนเขาย่อมเข้าถึงครรภ์บ่อยๆ สัตว์ย่อมเกิดและตายบ่อยๆ บุคคลทั้งหลายย่อมนำซากศพไปป่าช้าบ่อยๆ ส่วนผู้มีปัญญาถึงจะเกิดบ่อยๆ ก็เพื่อได้มรรคแล้วไม่เกิดอีกดังนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว อุทยพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ดุจหงายภาชนะที่คว่ำเปิดของที่ปิดไว้ บอกทางแก่คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักมองเห็นรูปได้ ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์ทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะจนตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดังนี้ คำว่าบ่อยๆนี้ แปลมาจากศัพท์บาลีว่าปุนัปปุนังซึ่งนักบาลีนิยมแปลกันว่าบ่อยๆ คือเสมอเสมอ หรือเนือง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  หรือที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  เป็นคำกลางๆ ยังไม่เจาะจงลงไปว่าเป็นฝ่ายดีหรือเป็นฝ่ายชั่ว ถ้าเป็นฝ่ายไม่ดี ให้เติมคำที่เป็นฝ่ายไม่ดีลงไปข้างหน้า เช่นทำบาปบ่อยๆ เกียจคร้านบ่อยๆ ทำชั่วบ่อยๆ ดังนี้เป็นต้น ถ้าเป็นฝ่ายดีต้องเติมคำที่เป็นฝ่ายดีลงไปข้างหน้า เช่นทำบุญบ่อยๆ ทำทานบ่อยๆ รักษาศีลบ่อยๆ ไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆ เจริญกรรมฐานบ่อยๆ ดังนี้เป็นต้น แต่ในที่นี้จะได้อธิบายขยายความไปในทางที่ดีตามเนื้อหาสาระในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ทรงมุ่งหมายเอาในทางที่ดีที่มีประโยชน์ดังนี้คือ กสิกรย่อมหว่านพืชบ่อยๆ เมื่อหว่านพืชบ่อยๆ ก็ได้พืชบ่อยๆ ได้บริโภคบ่อยๆ ได้ขายบ่อยๆ ได้เงินบ่อยๆ ไม่อดไม่อยากบ่อยๆ มั่งคั่งสมบูรณ์บ่อยๆ ฝนตกบ่อยๆ ได้น้ำบ่อยๆ อาบได้บ่อยๆ ต้นไม้งามบ่อยๆ ผลหมากรากไม้อุดมสมบูรณ์บ่อยๆ ขายดีบ่อยๆ ได้บริโภคบ่อยๆ ร่ำรวยบ่อยๆ ชาวนาย่อมไถนาบ่อยๆเมื่อไถนาบ่อยๆหญ้าตายบ่อยๆได้ปุ๋ยบ่อยๆดินดีบ่อยๆข้าวงามบ่อยๆได้เก็บเกี่ยวข้าวบ่อยๆได้ข้าวมากบ่อยๆได้บริโภคบ่อยๆขายข้าวได้เงินบ่อยๆได้ทำบุญทำทานบ่อยๆได้บุญบ่อยๆแว่นแคว้นย่อมบริบูรณ์ด้วยธัญชาติบ่อยๆเมื่อบริบูรณ์ก็ไม่อดไม่อยากบ่อยๆส่งไปขายเมืองนอกบ่อยๆนำเงินปอนด์นำเงินดอลลาร์เข้ามาประเทศของตนบ่อยๆร่ำรวยบ่อยๆยาจกย่อมขอบ่อยๆเมื่อขอบ่อยๆก็ได้เงินบ่อยๆเมื่อมีเงินแล้วอยากได้อะไรก็ซื้อได้บ่อยๆทานบดีก็ให้บ่อยๆได้บุญบ่อยๆตายแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์บ่อยๆมีความสุขบ่อยๆสบายบ่อยๆ ผู้ปฏิบัติกรรมฐานย่อมเดินจงกรมบ่อยๆเมื่อเดินจงกรมบ่อยๆย่อมแข็งแรงบ่อยๆมีสมาธิดีบ่อยๆเกิดปัญญาบ่อยๆเมื่อปัญญาเกิดบ่อยๆย่อมได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานบ่อยๆได้โลกุตตรสมบัติบ่อยๆแม่ค้าพ่อค้าย่อมขายของบ่อยๆเมื่อขายของบ่อยๆก็ได้เงินบ่อยๆได้กำไรบ่อยๆได้บริโภคบ่อยๆมั่งคั่งสมบูรณ์บ่อยๆตั้งตนได้บ่อยๆดังนี้ผู้ต้องการนมย่อมรีดนมบ่อยๆเมื่อรีดนมบ่อยๆก็ได้น้ำนมบ่อยๆได้ดื่มบ่อยๆได้ขายบ่อยๆได้ทำบุญบ่อยๆได้บุญบ่อยๆได้ทรัพย์ภายนอกและอริยทรัพย์ภายในบ่อยๆลูกโคย่อมเข้าหาแม่โคบ่อยๆเมื่อเข้าหาแม่โคบ่อยๆก็ได้ดื่มน้ำนมแม่บ่อยๆไม่หิวบ่อยๆอิ่มบ่อยๆร่างกายสมบูรณ์ด้วยดีบ่อยๆแข็งแรงบ่อยๆราคาแพงบ่อยๆบุคคลย่อมลำบากและดิ้นรนบ่อยๆเมื่อลำบากในการทำงานหาเงินหาปัจจัยสี่ศึกษาเล่าเรียนและดิ้นรนขยันทำงานบ่อยๆก็ย่อมจะได้งานบ่อยๆได้เงินบ่อยๆได้ปัจจัยสี่บ่อยๆเรียนจบบ่อยๆสอบได้บ่อยๆมีความรู้มากบ่อยๆงานก็มีมากบ่อยๆสมดังคำที่ท่านผู้รู้กล่าวสอนไว้ว่าการเรียนเพียรยิ่งแล้วเกิดความรู้เอ่ยรู้เลิกเกิดจิตการตามเพราะรู้การจิตผลิตผลงานคือทรัพย์สมบัตินาทรัพย์ช่วยอำนวยกู้ก่อให้สุขเกษมดังนี้ คนเขาย่อมเข้าถึงครรภ์บ่อยๆหมายความว่าคนโง่ไม่มีปัญญาไม่ได้เจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เห็นอริยสัจสี่ภพชาติก็ไม่มีทางที่จะสิ้นสุดยุติลงได้วัฏสงสารก็เพิ่มความยาวออกไปอีกเรื่อยๆสมดังพระบาลีว่าจตุนังอริยสัจจานัง ยะถาภูตังอทัสนาดังนี้เป็นต้น ใจความว่าการที่เราท่านทั้งหลายพากันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุดยุติลงไปได้ แท้ที่จริงเพราะเราไม่เห็นอริยสัจสี่นั่นเองดังนี้ สัตว์ย่อมเกิดและตายบ่อยๆที่เกิดบ่อยๆก็เพราะอำนาจแห่งตัณหาเพราะตัณหาพาให้สัตว์เกิดบ่อยๆดังพระบาลีว่าตัณหาสเนติปุริสัง ตัณหายังสัตว์ให้เกิดบ่อยๆเกิดบ่อยๆก็ทุกข์บ่อยๆก็ตายบ่อยๆ ที่ตายบ่อยๆก็เพราะเกิดบ่อยๆเกิดเท่าไรตายเท่านั้นไม่มีเหลือสมดังท่านผู้รู้ได้สอนไว้ว่าอันสังขารเกิดขึ้นแล้วแตกดับเพราะว่าสังขารนับเยี่ยงหม้อ มีเกิดแก่ตายยับตลอดทั่วกันนา มีมิมีไม่เหลือล้อเพิ่มพื้นพระสุธาดังนี้บุคคลทั้งหลายย่อมนำซากศพไปป่าช้าบ่อยๆทั้งนี้ก็เพราะคนตายบ่อยๆคนตายบ่อยๆก็เพราะสิ้นบุญบ่อยๆสิ้นบุญและสิ้นทั้งสองอย่างบ่อยๆเมื่อหมดบุญหมดอายุก็ต้องตายบ่อยๆบุคคลผู้มีปัญญาถึงจะเกิดบ่อยๆก็เพื่อได้มรรคแล้วไม่เกิดอีกข้อนี้หมายความว่าคนที่มีปัญญานั้นเป็นผู้ไม่ประมาทพิจารณาเห็นความเกิดแก่เจ็บตายเป็นภัยที่น่ากลัว เป็นกองทุกข์อันยิ่งใหญ่จึงได้พยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีไม่ย่อท้อเช่นให้ทานรักษาศีลไหว้พระทำวัดสวดมนต์ฟังธรรมเจริญสมถะเจริญวิปัสสนาบ่อยๆเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานบ่อยๆโดยถือว่าถ้าไม่ได้บรรลุในปฐมวัย ก็จะได้บรรลุในมัชฌิมวัยถ้าไม่ได้บรรลุในมัชฌิมวัยก็จะได้บรรลุในปัจฉิมวัย ถ้าไม่ได้บรรลุในปัจฉิมวัยก็จะได้บรรลุในเวลาใกล้จะตายถ้าไม่ได้บรรลุในเวลาใกล้จะตายตายแล้วก็จะได้ไปบังเกิดในสวรรค์แล้วได้ปฏิบัติบนสวรรค์โน้นถ้ายังไม่ได้บรรลุบนสวรรค์เมื่อกลับลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ ได้ฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งจะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเป็นแน่แท้ เมื่อไม่ได้เพราะพระพุทธศาสนาเพราะเป็นสุญญกัปก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มรรคผลนิพพานด้วยตนเองจะได้สิ้นภพสิ้นชาติสิ้นกิเลสทั้งปวงไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในห้วงมหรรณพภพสงสารอีกต่อไป ดังนั้นคนฉลาดคนมีปัญญาจึงได้สร้างบุญบ่อยๆและยังความพอใจให้เกิดขึ้นในบุญนั้นบ่อยๆเพราะถือว่าบุญเท่านั้นที่จะให้เกิดความสุขตั้งแต่ต่ำจนกระทั่งถึงพระนิพพาน สมดังเทศนาบรรหารที่ได้ยกไว้เป็นหัวข้อณเบื้องต้นนั้นว่าปุญญัญเจปุริโสกจิราดังนี้เป็นต้น ใจความว่าหากว่า นรชนจะทำบุญควรทำบุญนั้นบ่อยๆควรทำความพอใจในบุญนั้นบ่อยๆเพราะว่าการสั่งสมบุญบ่อยๆให้เกิดความสุขบ่อยๆทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าดังนี้ คำว่าบุญแปลว่าชำระคือชำระกายวาจาใจให้สะอาดก็ได้แปลว่ากรองคือกรองเอาบาปออกเอาของไม่ดีออกเอาไว้แต่ของดีๆก็ได้แปลว่าเต็มคือผู้ทำบุญต้องเต็มใจทำทำด้วยความเต็มใจ และทำบุญเพื่อยังบารมีให้เต็มก็ได้บุญเป็นชื่อของความสุขทั้งเจ็ดประการคือสุขของมนุษย์สุขทิพย์สุขในฌาน สุขในวิปัสสนาสุขในมรรคสุขในผลสุขคือพระนิพพานก็ได้ บุญนั้นมีสามคือทานศีลภาวนาบุญมีสี่คือกามาวจรบุญบุญที่ทำแล้วพาท่องเที่ยวอยู่ในกามภูมิหนึ่งรูปาวจรบุญบุญที่ทำแล้วพาท่องเที่ยวอยู่ในรูปภูมิหนึ่ง อรูปาวจรบุญบุญที่ทำแล้วพาท่องเที่ยวอยู่ในอรูปภูมิหนึ่งโลกุตระบุญบุญเหนือโลกทั้งสามนั้นได้แก่บุญที่เกิดจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งบุญสิบนั้นคือทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานหนึ่งศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลหนึ่งภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาหนึ่งอปจายนมัยบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลผู้เจริญโดยวัยโดยคุณและโดยชาติหนึ่งไวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวยในกิจที่ชอบหนึ่ง ปฏิทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญหนึ่งปตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญหนึ่งธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมหนึ่งธรรมสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมหนึ่งทิฏฐุสุกรรมการทำความเห็นให้ตรงคือทำความเห็นให้ถูกต้องตามทำนองคองธรรมเช่นเห็นว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีมรรคผลนิพพานมีเป็นต้นหนึ่ง อานิสงส์ของบุญมีดังนี้คือใครจะมาแย่งเอาบุญไปไม่ได้บุญสามารถติดตามตนไปทุกฝีก้าวดุจเงาตามตนไปทุกหนทุกแห่งฉะนั้นเมื่อละร่างนี้แล้วยังสามารถถือเอาบุญติดตามไปได้ในที่ตนเกิดอีกด้วย บุญไม่ทั่วไปแก่คนอื่นใครทำใครได้บุญโจรลักไปไม่ได้บุญให้สมบัติที่เราต้องการได้ทุกอย่างเทวดาและมนุษย์ปรารถนาสมบัติใดๆได้สมบัตินั้นๆตามปรารถนาก็เพราะบุญ มีเสียงไพเราะมีสวดทรงงามมีรูปสวยก็เพราะบุญได้เป็นใหญ่มีบริวารซื่อสัตย์จงรักภักดีได้เป็นพระราชาในประเทศหนึ่งๆก็เพราะบุญ ได้อิสริยยศโภคยศกิตติยศสัมมานยศก็เพราะบุญได้เพื่อนดีได้วิชาและวิมุตติได้วิโมกข์สามวิโมกข์แปดก็เพราะบุญได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะบุญบุญเป็นต้นเหตุของความสุขทุกประการบุญเป็นรากเหง้าของสมบัติทั้งปวงบุญเป็นที่ตั้งอาศัยโภคะสมบัติทุกอย่างบุญเป็นเครื่องป้องกันอันตรายอันประเสริฐสำหรับบุคคลผู้เดินทางไกลกันดารคือวัฏสงสารที่พึ่งอื่นเช่นกับบุญไม่มีบุญเป็นเช่นกับที่อยู่ของราชสีห์บุญเป็นเช่นกับพื้นแผ่นดินเพราะเป็นที่พึ่งอาศัยบุญเป็นเช่นกับเสือกเพราะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของใจบุญเป็นเช่นกับเรือเพราะพาข้ามโอคะสงสาร บุญเป็นเช่นกับบุคคลผู้แกล้วกล้าในสงครามบุญเป็นเช่นกับพระนครที่บุคคลตกแต่งดีแล้วบุญเป็นเช่นกับดอกประทุมเพราะไม่เปรอะเปื้อนด้วยของสกปรกและมีกลิ่นหอมบุญเป็นเช่นกับไฟเพราะเผาบาปให้หมดสิ้นไปจากขันธสันดานบุญเป็นเช่นกับอสรพิษเพราะกัดบาปบอกทิ้ง บุญเป็นเช่นกับราชสีห์เพราะทำให้องอาจกล้าหาญบุญเป็นเช่นกับโคอุสุภราชเพราะประเสริฐวิเศษสุดบุญเป็นเช่นกับพระยาช้างเพราะมีกำลังมากบุญเป็นเช่นกับม้าวลาหกตัวประเสริฐเพราะพาข้ามโอคะสงสารได้อย่างรวดเร็วดุจม้าอัสดรตัวที่มีสีเท้าดีฉะนั้น บุญเป็นหนทางที่นักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นได้ดำเนินไปแล้ว และบุญเป็นวงของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เอวังมหัตติกาเอสายทิทังปุญญสัมปทาบุญดีมีประโยชน์มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาลดังบรรยายมาฉะนี้ ตัสมาธีราปสังสันติปันดิตากตปุญญตังเพราะฉะนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายจึงยกย่องสรรเสริญบุคคลที่ทำบุญไว้แล้วว่าเป็นผู้ประเสริฐดังนี้ ดังนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือนเหล่าพุทธบริษัทไว้ว่าปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเถนังปุณปุนังตัมหิฉันทังกยิราถะสุโขปุญญสะอุจโย หากว่านรสนจะทำบุญก็จงทำบุญนั้นบ่อยๆจงทำความพอใจในบุญนั้นบ่อยๆ เพราะบุญที่ตนได้สั่งสมไว้แล้วให้เกิดความสุขทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้า อรญาติโยมทั้งหลายเท่าที่อาตมาได้แสดงพระสัทธรรมเทศนามาในเรื่องคำว่าบ่อยๆก็เห็นว่าพอสมควรเจเวลาแล้วจึงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ในท้ายที่สุดนี้ ขออานุภาพพระพุทธเจ้าอานุภาพพระธรรมเจ้าอานุภาพพระสงฆ์เจ้า อานุภาพบารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาแล้วมีการให้ทานรักษาศีลไหว้พระทำวัดสวดมนต์เจริญภาวนาเป็นต้น และด้วยอานุภาพบุญกุศลที่พระสงฆ์สามเณรตลอดถึงผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นร่มพุทธธรรมเป็นร่มโพร่มไทร อภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาท่านทั้งหลายให้ปราศจากสัพพะข้อเข็นเวรลายปราศจากข้อเข็นเวรกรรมทั้งหลายทั้งปวงขอให้ท่านทั้งหลายปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจังไรและอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงสัพพทุนนิมิตอันชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงสัพพะอัปมงคลคือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงขอจงพินาศอันตรธานไปจากขันธสันดานของท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเพียรพูนสมบูรณ์ไปด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติขอให้ท่านทั้งหลายจงโชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขเจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป และขอให้ได้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันจงทุกทุกท่านเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้